นี่ทำ ผัด ทำใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผัดทำใส่ก๋วยเตี๋ยว นะคะเราทำเส้นแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยว อร่อย ทำเองก็ชมเอง อร่อยไปหมดเลย อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอา ก๋วยเตี๋ยว อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว นะคะ เราก็ใส่ทำน้ำแยก เขาเรียกว่า separate ก็คือแยกน้ำ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ด้วยกัน น่าทานไหม อร่อยมากเลยอ่ะ ใครก็ไม่รู้ สวยก็สวย เก่งก็เก่ง ล้อเล่น ชมตัวเอง <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ FC ไม่ใช่เราทานนะ ทำให้แขกทานค่ะ น่าทานไหม อะไรจะน่าทานขนาดนี้เนี่ย อยากชั่วเลยอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย